พลังเข้มแข็งของผู้สูงวัย คือพลังก้าวใหม่สู่ยุควัยเกษียณอย่างยั่งยืน สหพันธ์ชมรมผู้สูงอายุกรุงเทพมหานคร ถือเป็นหนึ่งในความเข้มแข็งของการรวมตัวทางสังคมผู้สูงอายุ โดยที่ปัจจุบันมีจำนวนตัวเลขผู้สูงวัยตอบรับเข้าเป็นสมาชิกแล้วกว่า 30,000 คน ช่วยให้เกิดความร่วมมือ เป็นเครือข่ายผู้สูงอายุที่สำคัญ และเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่สังคมคนวัยทอง ซึ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง และมีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ให้กับสังคม สิ่งเหล่านี้คือหัวใจของผู้สูงวัยคุณภาพที่ไม่ย่อท้อต่อความชรา ดำรงชีวิตอย่างมีค่าและมีความสุข เครือข่ายสังคมพึ่งพา สร้างคุณค่าผู้สูงวัยให้เข้มแข็ง
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร